ไม่เราเราไม่รู้เรื่องเราไม่รู้เรื่องครับเราก็ผู้บว้พ่ออ่อโอเคครับผมตอนนม่องผมนึงอะไมี่เราต้อลองแพ้ไม่แท้มันต้องแกะดูข้างหลังอ่ะมันมันไม่มีนี่เลพี่สีขาวตัดตัวหน่อยครับสองวันจะเปลี่ยนใต้แล้วมันสองพี่พี่ออกมานานยังอ่ะครับรถเดือนที่แล้วไอ้ผมก่อนเอาดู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 แล้เนี่ยพระรามสองเนี่ยเพราะว่า เพราะว่าเลขอะส่วนมากอะไรผมสอนดูแล้วพี่สอนผมดิเอถ้าเป็นความรู้เอาเป็นความรู้ได้ไม่ต้องถ่ายทอด <ária> อ่เนี่ยถ้าเป็นป้ายป้ายป้ายจริงมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้สรุปอันนี้ป้ายจริงครับเนี่ยมันจะมีขนขอศอขอสอ,สอข้างหลังอ่าผมก็เห็นอ่สอนาส่วนหน้ามันจะไม่จะไม่ตีตรงนี้แล้วก็จะมีจะไม่มีเลขเลขตรงเนี้ยถ้าเป็นป้ายใหม่ใหม่มันจะมีไฟน้ำ ใช่ครอาจั้งปใหม่มีภายน้ำาครับมันอันนี้มันจะไม่มีมันจะยังใช้ป้ายแบบเก่าอยู่แล้วเลขเลขเลขมันจะไม่สวยแล้วเลขของพี่มันจะมีเรียงส่วนมากเป็นเรียงแล้วมันแล้วมันก็จะสลับตันอันนี้มันไม่เรียงอันนี้มันไม่เรียงก็ก็มันมันมีครบทุกตัวสี่ตัวห้า8ดโอ้ยนี่ผมไม่รู้หรอกส่วนมากส่วนมากนะครับแล้วก็จะมีเลขเก้าหลักตรงนี้ต้องมีเลขเก้าหลักเก้าหลักแท้ แต่ที่จะดูง่ายๆก็คือตรงเนี้ยมันก็มีขอสอมันจะไม่มีใครทําได้ทำเป็นเลเซอร์รับเป็นเลเซอร์อาเห็นเห็นแต่ว่ากล้องมันอาจจะไม่เห็นนะเพื่อนเพื่อนกล้องมันไม่เห็นแต่ตาเปล่าเนี่ยเห็นมีคําว่าขอสอตรงนี้แสดงว่าเป็นป้ายแท้ถ้าป้ายแดงปลอมจะไม่มีถูกต้องไหมครับถูกต้องครับโอเคครับขอบคุณมากครับอะพี่อาผมผมให้ตรวจสอบว่าผมไม่รู้หรอกผมบลยสุดใจนี่คือบางคือบางทีอ่ะคือบางเจ้าเซลล์มักง่ายเซลล์มักง่ายอ่ะ นี่ถ้าปันป่อขึ้นมาผมจะด่าเซลให้ด้วยเพราะว่าผมเคยจับมาหลายหลายเคสแล้วอย่าได้ได้เดี๋ยวเป็นวะนี่สพอะไรพี่บ้านคลองสวนครับบ้านคลองสวนสาขา่ะสาขาเดิมครับพี่เจ้เขาเปลี่ยนแล้วกระบะขาวดูหน่อยกระบะขาวไม่เป็นไรผมพอใส่บ่อยโอเคครับพี่เรียบร้อยอ่าครับผมเเดี๋ยวอาาม้